สังคมไทยเป็นสังคม
วาย
ที่นับพี่นับน้องนับญาติกันแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นพี่น้องญาติจริงเราจึงเรียกใครสักคนว่าลุงแม้เขาไม่ได้เป็นพี่พ่อเราถึงเรียกใครสักคนว่าป้าแม้เขาจะไม่ได้เป็นพี่แม่และคน
จริงจริงครับจริงแบบ พี่ พี่โจพี่ love พี่โจน้อง love
ค่ะ
แก่เรานับเป็นย่ายายกันหมด
เพียงเธอบอกอยากฟังเพลงรักโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้อะไรไหมเธอ yeah หัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ
ไอ้เหี้ยไม่เคยคบหลายคนนะ ไอ้เหี้ยก็ถ้าคุยหลายคนนี่ชีวิตชีวิตเราเรามีสิทธิ์เลือกไอ้เหี้ย แค่คุยหลายคนนี่ไม่ได้คบหลายคนซะหน่อยคบก็คบคนเดียวมึงเออเปล่า ตั้งแต่กูมา stream กูมีแฟนอยู่คนเดียวบอกกูบอกกูคบหลายคน เออมึงไปดูใครมาไอ้เหี้ยพวกคุณน่ะกูอยากจะรู้ว่ะดูติ๊กทรงแบบดู TikTok ปะอะไม่เอาไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ย ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ย ขออนุญาตเงียบละกันนี่เหี้ย ไม่ค่อยอยากเหล่าเดี๋ยวแหลมไอ้เหี้ย
คนหน่อยดิพี่
คุณดูลองเคยดูคลิปนี้ปะ ผมอยากลองดูคลิปเนี้ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่การ
สามสิบสองค่ะนะ
การทำอาชีพอะไร
หนูเป็นพยาบาล
มีอะไรอยากคุยกับพี่ครับวันนี้
อืม เหมือนแบบเวลาเรากลับบ้านอย่างเงี้ย เราแต่งงานมาประมาณสักหนึ่งปี
ครับ
ก็จะมีลุงป้าแถวบ้านก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้องสักทีอย่างนั้นอย่างนี้ คือเหมือนเราก็ไม่ได้รีบอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกแค่ว่าเออถ้าจะมาเดี๋ยวก็มาเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีกลับบ้านไปงานแบบงานศพคนแบบในครอบครัวด้วยซ้ำคือรู้สึกว่าเขาควรมาแบบแสดงความเสียใจหรือเปล่าไม่ใช่แบบเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะมีน้องอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่ามันเหมือนมันผิดเวลา <laughs> ขั้นถามว่าแบบ ทำไม่เป็นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือมันมันรู้สึกมันเกินไปอะ
<laughs> พี่มีสองมุมครับ
ค่ะ
พี่มีสองมุมให้การเลือกระหว่างพี่จะสอนวิธีการรับมือโดยไม่ต้องสนเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรกับข้อเท็จจริงที่ว่าทำไมผู้คนเขาถึงถามการพี่ให้การเลือกด้านเดียวการเลือกมาหนึ่งมุมครับ
ค่ะ ข้อสองค่ะ
คือเหตุผลที่ทุกคนเขาถามใช่ไหมครับ
ค่ะ
การฉลาดมากที่เลือกข้อนี้เพราะถ้าเกิดการรู้เหตุผลข้อสองการจะสามารถรับมือได้ในข้อหนึ่งครับพี่ไม่ได้ลองภูมิอะไรนะแต่พี่แค่ชมเชยว่าการฉลาดมากการรู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงถามการก็จะรู้วิธีรับมือเองโดยอัตโนมัติเอาละทีนี้พี่อยากอธิบายให้ฟังครับสังคมไทยเป็นสังคม
เพราะ
วาย
ที่นับพี่นับน้องนับญาติกันแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นพี่น้องญาติจริงเราจึงเรียกใครสักคนว่าลุงแม้เขาไม่ได้เป็นพี่พ่อเราถึงเรียกใครสักคนว่าป้าแม้เขาจะไม่ได้เป็นพี่แม่และคน
จริงจริงครับจริงแบบ พี่ พี่โจพี่ love พี่โจน้อง love
ค่ะ
แก่เรานับเป็นย่ายายกันหมดประเด็นก็คือว่านี่คือพื้นฐานของสังคมไทยแท้เราเป็นสังคมกสิกรรมมันต้องพึ่งพาอาศัยกันตั้งแต่โบราณกาลเราก็เลยติดนิสัยในการพึ่งพาอาศัยผู้คนแล้วเราก็จะไม่มีกรอบเราสามารถเดินเข้าไปเคาะประตูเพื่อเออแม่ยืมกะปิสักหัวแม่มือสิอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอยู่ใน
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของเราแน่นอนข้อดีมันก็มีก็อย่างที่บอกข้อดีก็คือมันรวมกันเป็นผึกแผ่นมันอบอุ่นใจมองทางไหนก็เพื่อนบ้านไม่
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยตรงอันนี้ไม่ค่อยตรงเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้ไม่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 อันนี้ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์
ชื่ออะไรเรา
ผมชื่อขวดครับ
ขวดอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุสามสิบสองครับ
ขวดทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายธุรกิจส่วนตัวครับ
วันนี้ขวดมีอะไรอยากโทรหาพี่ครับ
ผมแค่อยากถามว่าทำไมเพื่อนของพี่ชอบถามว่าทำไมเมื่อไหร่เองจะมีเมียสักที
แล้วพี่เขามีเมียไหม
มีครับ
แปลว่าขวดก็ไม่มีเมียไม่มีแฟนนะเด็ก
ผมไม่มีแฟน ผมไม่มีเมีย ผมไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs> ชัดเจน
ผมมีแต่ทำงานอย่างเดียวเลยครับ
มึงอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงถามอะครับอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมใช่ครับ
เพราะเขาอยากรู้เออแค่นี้เอง
ผมก็เลยอยากจะตอบเขาว่า ผมไม่มีเวลา ผมทำแต่งานอย่างเดียว แต่เขายังไม่เข้าใจครับ
ถ้าเขาไม่เข้าใจงั้นเราเป็นฝ่ายชิงเข้าใจกันเลยดีไหมพี่จะสอนให้เรื่องบางเรื่องต้องใช้ความเข้าใจกันสองฝ่ายเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันคือเราไม่ควรเสือกเรื่องชาวบ้านเราไม่ควรไปถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเราไม่ควรเอาตัวเองไปเป็นมาตรฐานตัดสินคนอื่นเราไม่ควรไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวคนอื่น
เออ
ถ้าสมมติว่าทั้งพี่และขวดเราเข้าใจตรงกันแปลว่าเราก็จะไม่มาถามซอกแซกกันเราก็จะไม่มา
มึงเคยฟังปะ ฟังบ้างไหนได้เฮีย
ถูกต้องครับ
ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันถูกไหมฮะแต่เผอิญพี่ของมึงคนนี้แม่งไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ขนาดมึงอธิบายเหตุผลเพราะมึงไม่มีเวลาแล้วเขายังไม่เข้าใจเขายังถามอีกแปลว่าหนึ่งเขาไม่ได้สงสัยในตัวชีวิตมึงหรอกครับแต่เขาแม่งไม่เข้าใจกติกามารยาทสังคมคือเรื่องแบบนี้เขาไม่ถามกันและจะเอาความที่มึงมีเมียมาตัดสินว่าทุกคนต้องมีเมียเหมือนมึงไม่ได้เขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางโลกเนี่ยถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะนั้นขวดเราก็ช่วยเป็นฝ่ายเข้าใจเรื่องพวกนี้แทนเขาทำได้สองวิธี
ถูกต้องครับ
มีมารยาทบ้าง
โดยการหนึ่งก็รับมือไปเพราะเราเป็นคนมีมารยาทก็เขาถามมาแล้วก็ตอบไปเขาถามมาแล้วก็ตอบไปโดยที่เราต้องรู้อยู่แก่ใจว่าตอบไปมึงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะนั้นกูตอบตามมารยาทน่ะคือหนึ่งกูไม่คุยกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึงกูหนีมึงกูหลบมึงจบ
ถูกต้องครับนะ
นั่นแหละนี่คือคำแนะนำของพี่ครับขวดแค่นี้เองครับจบแค่นี้เลยครับพี่เคยมีคาถาเอาไว้ปฏิเสธคนขี้เสือกคือคำว่าไม่สะดวกแต่ไม่สะดวกนี่เป็นยาแรงแต่สิ่งที่พี่บอกขวดเนี่ยเป็นขั้น
แล้วก็ ครับ
advance อีกเขาเรียกว่าขั้นระดับความเข้าใจอ่ะเพื่อให้มึงได้รู้จักมนุษย์จริงๆว่าอ๋อมนุษย์ประเภทนี้มนุษย์เสือกอ่าเขาเรียกว่าเคล็ดลับรับมือมนุษย์เสือก
แต่ ถูกต้องครับพี่
ไป
จุดๆครับ
จุบทุยจุบจุบครับ <laughs> กันลุก
จริงๆโคตรเกลียดอะแบบ
จุบจุบครับ
เกลียดจัดเลยพวกแบบเนี้ยพวกแบบ พวกดูแบบ ดูไฮไลท์อะสิบวินาทีมาตัดสินชีวิตคนอื่นอะ ไอ้เหี้ยค่ะแม่กูเลี้ยงมากี่ปียังไม่ตัดสินกูเลย ไอ้เหี้ย พี่โรดเติมกาชาปะเนี่ย
อยากมี อยากมีตังค์เติมกาชาสักหกพันลูกว่า
กี่ลูกนะ
เอ่อหกหมื่นหกพัน เก้าร้อยบาท
อ๋อนี่คือพี่จะเติมเท่านี้เหรอ
ใช่ใช่
โอเคพี่โอเค
อยาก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 เติมเท่านั้นนะแต่ไม่มีเนี่ย
อ๋อผมก็ไม่มีเหมือนกัน อันนี้พี่จะไปไหนอะเราไปหาอะไรทำกันไหม
คุยกับไอ้โจเนี่ยพี่อะไรนะโจ
เอ้ย เราไปหาอะไรทำกันไหม
พี่อยากไปจกบอร์ดอะเนาะ
ไปดิปะให้สอนปะ เฮ้ย
อาดีอะดี
พี่พี่มาในบ้านกันผมคาบอร์ดแป๊บนึงอันนี้ต้องต้องส่งเท่าไหร่อ่ะ
ห้าอาทิตย์ละห้า
เพื่อน
อุ้ย
อะไรนะพี่พร
ปวดยังปวดยัง ปวดยัง หัว
พี่บังพี่หลงสวัสดีครับพี่พี่บังพี่หลงพี่คุณสวัสดีครับ
ไม่เจอเลยเหรอ
เอ้ยไอ โจเปิดไอ้นี่ไปยังกาชาไปยัง
ยังยังครับพี่ยังครับ
เย้เพื่อน ไอ้หลงผมซื้อกระชายยังอ่ะ
ยังเลย ไปตู้ก่อน
คิดถึงหมอดูคนนั้นวะ ถ้าทุกวันนี้เชื่อหมอดูคงคงไม่ต้องมาเจอกันอะไรใครพิมพ์อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเราเชื่อหมอดูตั้งแต่ตอนนั้นอะ เนาะคนดู ถ้าเราเลือกที่จะเชื่อหมอดูอะ ชีวิตแม่งคงไม่เป็นแบบนี้วะ มีใครคิดเหมือนกันปะ ซิงวะ กายาเปิดถึงวันที่ห้าครับวัยรุ่นชเวดากอง ซองบองซองลองเกอ ไม่ไม่ไม่ถ้าเชื่อหมอดูอะดีเลยมึงมึงคงลืมแล้วล่ะกูก็ไม่อยากพูดหรอกว่าหมอดูทำนายว่าอะไร ไม่ค่อยอยากลืมความหลังเท่าไหร่
เฮ้ยโจมีข้าวให้พี่ป่ะ
ไม่มีเลยพี่ข้าวในตู้ศูนย์เลยพี่
มีมีมีถ่านมี อะไรปะกระเทียมอะไอ้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
เติมเท่าไหร่อะโจ
ยังไม่ได้เติมเลยพี่แต่น่าจะประมาณเจ็ดพันลูกพี่
โจ
ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ยปืนเนี่ย
เจ็ดพันลูก
พี่ราคาปืนแบบทุกอย่างอ่ะมันคือเท่าไหร่พี่แบบรวมๆทุกอย่างอ่ะ
รวมๆทุกอย่างเหรอ
ใช่ใช่
จริงๆนะเว้ยถ้าถ้าถามกูนะจริงๆอ่ะแค่มึงมางัดร้านมาช่วยเขาตลอดทุกวันทุกวันแล้วมารอบบ่ายเนี่ยมาช่วยงัดอ่ะ จริงๆอาจจะไม่ต้องเสียค่าปืนก็ได้นะเว้ยจริงๆแล้วในมุมกูนะ
แต่แบบมัน
ไม่มุมมองไอ้โจมันอยากได้ไวๆมั้งพี่
ไม่ใช่พี่มุมมองผมก็คือแบบเหมือนเราแบบ
ถูกปะ
ไม่อยากให้แบบไปหนักแก๊งอะพี่นึกออกไหมแล้วแบบ
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่า
อะไรมันมันเป็น feel เนี้ย
อย่างน้อยแบบว่ามึงคือมึงเข้าใจแกงก็ไม่อยากจะเอาเงินมึงเยอะมึงเข้าใจปะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
ขอเก็บตรงนี้ไหม
อ้าวเหรอ ใช่ครับพี่
ไอ้เหี้ยมีคนปิดยอดสามพันเอ็ด
อย่างน้อยมึงทำให้เขาเห็น
พี่ไปตกปลาน้องป่ะเออ
ตกปลาเหรอ
พี่แจนดูในเพจดิพี่แจน
พี่ชวนน้องตกปลาไหม พาลูกพาลูกพี่ไปเลยเนี่ย
ลูกเหี้ยเลยพี่ลูกกู
ไม่ใช่ไอ้เดอร์ไง
โอ้โหเหี้ยพี่คนนี้ donate หนักจัด
ชวนลูกพี่ไป
ไอ้เบส
เลย
ตกเนี่ย
จีสิบจอดอยู่หน้าบ้านนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้มึงเอามึงเอาคันอื่นไปเลย ตัด
อะไรวะ
ขับรถอื่นเลยกูกูจะใช้ดีออน
โอ้ยฝัดเอ้ยกูจะไปจกแคป
จะไปจบใคร
จะไปวนแถวแลนด์เนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า
โอ้ยเหรอ
ไปกับใคร
กูก็วนมั่วไปทั่ว
เปล่า
ไปกับใครถามว่าไปกับใครถามว่าไปกับใครไม่ถามวนไปไหน
ไปคนเดียว
แล้วมึงจะเอาดีออนไปทำไม
นี่ขอบคุณครับพี่เขาน่าจะดูอยู่
ก็กูจะไปเอาพวก
เอาสามสี่ไป
ฝากขอบคุณพี่
ให้เขานั่ง
ดิ
เขาหน่อย พี่เขาน่าจะไม่อยากเปิดเผยชื่อเรียกเขาว่าพี่คนสวยแล้วกัน
เยี่ยไปคนเดียวเอาสามสี่ไปดิ
ไปหาแรกของอัวก็ได้ไว้สัตว์รถสี่
ขอบคุณครับพี่คนสวยขอบคุณครับ
เขามี story อยู่บ้าปะเนี่ย
ดูวะ
<laughs> พี่คุณ
เออพี่นี่ไปเรื่อยเลยนะ
เออกูลืมเลย กูลืมกูลืมโทษที เดี๋ยวนี้ออยทำอะไรอ่ะไอ้บัง
มึงจะโดนไปนั่งคนเดียวทำไม
กูไม่ได้จะไปนั่งคนเดียวกูจะไปวนวนแลนเขียวจกแคปกูก็จะไปวนหลายๆรอบ
เดี๋ยวพี่ไปกับผมก็ได้พี่คุณเอาเดี๋ยวผมไปด้วยอะผมไปด้วย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากูจะได้วนให้มันหลายๆรอบ
ไม่ผมว่างผมขอไปด้วยได้ไหมล่ะจบผมจบช่วยพี่ก็ได้เอ้าผมจบช่วยพี่ก็ได้ไง
มันก็เสียเวลากูสิไอสัตว์ ไอ้บิลลี่มึงด่าไปดิมึงมึงไม่เข้าใจที่กูจะสื่อไอสัตว์
ก็คือ
คือมึงยังไงคือ
คือการจกแคปการจกแคปโดยใช้นีออนเนี่ยคือนั่งคนเดียวตัวเองจกใช่ไหมแล้วไปเอาคนอีกสาม
ครับพี่
เออ
คนอ่ะมาจกพอจกเสร็จปุ๊บก็เอาอีกคนอีกสามคนไปส่งแล้วก็เอาอีกสามคนใหม่อ่ะไปแต่ถ้าเกิดมึงนั่งไปด้วยเนี่ยมันจะได้แค่สอง
อ๋อ อ๋ออ๋อครับพี่
ก็ครูดาวอีก
ใช่
โอเคครับโอเคโอเคขอโทษครับพี่คุณสกายไปไหนอะ
จะไปตกปลาครับ มึงจะใช้ใช่ไหมนีออนอ่ะเพื่อน
โอเคครับโอเค
ไม่กูอยากนั่งในนอน ว่างวันนี้กูชิวๆ
พี่บังพี่จะไปไหนอะพี่พี่บัง
สัตว์เอ้ย
พี่บังวันนี้พี่จะไปไหนอะ
ว่างๆอ่ะกูว่างกูว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดินเล่นด้วยผมก็คาร์บอร์ดก่อนพี่ คนดู มึงว่า มึงว่ากูหิวตังค์มากถ้ากูเขียนว่าเจ็ดหมื่นแล้วกูแบบเปลี่ยนทับเป็นแปดหมื่น
ไอ้ชาเพิ่งเปิดเลยวะ
อะไรเงี้ยมันมัน
ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ยังไม่ได้เติมเลย
มันเฮี้ยไหมถ้าทำแบบนั้น
แม่กระชาเขาแจกฟรี
อ๋อยังเปิดไปแล้วพี่ ไอโจ
ของดีปะ
ไอโจได้ตังค์ห้าหมื่นอ่ะหายโจอ่ะโจเป็นคนเปิดใช่
ใช่หรอ โจของไปเรียกว่ากาชามานี่ดิ
เอาแล้วมึง
ครับพี่บังครับพี่
ของไปเรียกว่ากาชา
ก็ มันก็น่าจะอันเดียวกันกับรอบที่แล้วมั้งพี่ผมไม่เห็นมีอะไรต่างจากรอบที่แล้วเลยนะ
มีบอร์ดไหมมีบอร์ดไหม
มีใช่พี่แต่มีบอร์ดเพิ่มขึ้นมา ครับพี่บัง
ได้ไหมมึงเปิดได้ปะ
ไม่ได้เลยครับพี่แล้วแต่แล้วผมก็รู้สึกว่ากล่องเหมือนพวกกล่องตีอาวุธอะไรเงี้ยเหมือนมันจะคุ้มขึ้นนะพี่พวกกล่องตีอาวุธกับไอ้กล่อง top tier ความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันคุ้มขึ้น ไม่เขารู้แต่ว่าเราก็เอาแค่นี้แหละแล้วรอบหน้าเราเราก็ฝากเพื่อนเอาเราก็แบบ เขียนยอดเอาไงอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้มีใครดูอะค่อยว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเติมตอนสองทุ่มแล้วกันนะเราก็เขียนไว้ก่อนว่า ทับเจ็ดหมื่นบวก
โจ มึงมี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 ข้าวปลาน้อง
มีครับพี่บังกระเป๋าอะไรครับ
ขอค่าจานดิ
กระเป๋าอะไรพี่
เก้าศูนย์เจ็ด
นี่พี่ อิ่มอิ่ม
ได้สี่เองอะ
อะอะอะไรนะพี่
ได้สี่จานเอง
พี่ไหนพี่บอกเอาจานเดียว
พี่เอาห้าพี่ขอห้า เจฟานไปไหนอะ
มันเห็นมันมาอยู่นะพี่น่าจะไปเติมไปเปิดอาชาเปล่าพี่
ใช่เหรออัดด้วยเหรอ
ใช่พี่อัดอัดจะเอาปืนพี่เตฟานอะ
อ๋อพี่ซื้ออยากรู้ว่าสกูเท่าไหร่ กะซื้อเลยนี่หว่า
เผื่อพี่สวยพี่คนสวยเขาจะแบบ
เจฟาน
อัดไอ้ยี่กูฝันว่าแบบ
อยู่ไหนน้อง
เผื่อเขามาเพิ่มไปสักหมื่นหนึ่งเงี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโจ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 จะบ้า
ทำภารกิจคือทำภารกิจอะไรอะ
โจเริ่มเริ่มโลภละโจโจโจ
ฮะ
คนดูคนดูฝากเตือนสติโจหน่อยคนดู
ทำภารกิจคืออะไรน้องภารกิจอะไร
ฝากฝากเตือนสติไอ้โจหน่อย
อ๋อ quest เหรอโอเคโอเคนึกว่าฝึกกระชาอยู่
ฝากฝากเตือนสติโจหน่อยคนดู
โอเคครับผม
เริ่มบ้าเริ่มเริ่ม
ยังเลยยังเลยยังเลย
เริ่มแบบว่าเริ่มเริ่มหิวเงินเริ่มแบบจะสูบตังค์อย่างเดียวละไม่เอาไม่เอา
เออได้เดี๋ยวบอก เออ
โจอย่าโจแต่แต่ถ้าพี่คนนั้นดูอยู่ก็ พี่เจนผมฝากพี่ไปพิมพ์ขอบคุณเขาหน่อยดิพี่ผมผม stream อยู่อะ โจอย่าโจโจ โจอย่าโจแต่ถ้าพี่ดูอยู่ก็ได้นะพี่โจอย่าโจโจอย่าโจ ไม่ได้คาดหวังเลยแต่แต่ว่าตามองโทรศัพท์อยู่เผื่อสลิปหมื่นหนึ่งเด้งอะไรเงี้ย
ไปพี่หาได้แล้วไปไหม ไปไหม เส เดี๋ยวพี่ทำอย่างอื่น
ไปดิไปดิไปจบงานดำไม่ได้ปะทำงานดำอ่ะวนอ่ะไปดิ
ไป
พูดถึงที่แบบว่ามัน มันมีคนมาด่าผมอยู่นี่อาจจะเป็นเพราะว่านี่ป้าแบบเขาอาจจะคิดว่าเราแบบว่า friendly ป่ะวะ เหมือนเคยดูแบบโอ๊ตปราโมทย์อ่ะคนเขาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นป่ะวะคนดู เกี่ยวปะหรือเขาเกลียดเหรอวะ ที่แบบเขามาพิมพ์แบบหยาบๆในช่องเราแล้วแบบเขาโดนแบนโดนทำเอาเงี้ย เขาอาจจะคิดว่าเรา friendly ป่ะแบบอะไรอย่างงี้ป่ะกูว่าแน่เลย เขาอาจจะคิดว่าเราตลกปะคนดูอันนี้เกี่ยวนะ ถ้าเราเป็นแบบพี่ซูเงี้ยใครจะมาด่าเราถูกปะแบบ เป็นแบบพี่ซูอะไรเงี้ยคงไม่
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบ้าเล่นรหัสพระเจ้ากูก๊อตแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจะ